ท่านผู้ชมก็มาพบกับแอดแม่น้ำเพนมหารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้จุดธูปขอแนวทางตำนอยทุกนอยนะคะ จุดธูปได้มาที่สองเก้าสองหรือสองเก้าเจ็ดหรือสองเก้าสี่ก็ได้นะคะ หรือสองเก้าห้าก็ได้นะคะ วันนี้นะคะธูปตัวสุดท้ายเหมือนจะเป็น สองและเหมือนจะเป็นเจ็ดด้วยค่ะ หรือมันจะเป็นห้าด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้วันที่สิบแปดกันยายนหกสี่แนวทางตำนอยทุกนอยนะคะ แอดให้เป็นสะพานบุญอย่าลืมกด ติดตามให้แอดเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแอดแม่น้ำเพชรมหารวย นะคะขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แอดแม่น้ำเพชรมหารวยด้วยค่ะ จุดธูปขอปู่สมฟอซับบ้านบุญนาคราชนะคะจุดธูปได้มาที่สองเก้า สองหรือสองเก้าห้านะคะเก้ากับหกตัวเดียวกันสองกับห้าตัวเดียวกันอาจจะเป็นเบิ้ลสองสองเบิ้ลห้าห้าหรือสองห้าห้าสองห้าหกหกห้า เก้าสองสองเก้าหกสองสองหกหรือจะเป็น อ่า สี่สองสองสี่ก็ได้นะคะสี่สองสองสี่ก็ได้อ่าแล้วก็เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็ได้นะคะ วันนี้นะคะแอดแม่น้ำเพน มหารวยนะคะขอให้ทุกคนได้โชคได้ลาภจากแอดใครที่ได้โชคได้ลาภทั้งรัฐบาลไทยทั้งออมสินนะคะและก็วันนี้นอยทุกนอยนะคะอย่าลืมกดติดตามให้แอดเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะนะคะเมื่อวานนี้เข้าไปที่เก้าสามนะคะห้าหนึ่งนะคะแล้วก็แปดศูนย์ค่ะเมื่อวานนี้วันนี้มาตามกันต่อนะคะตำนอยทุกนอยค่ะขอให้ทุกคนโชคดีรวยรวยปังปริเย่นะคะขอให้เข้าปังปริเย่ขอจากปู่สมฟอซับบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งสัทธาธรรมนะคะขอให้รวยรวยปังปังกันทุกคนค่ะ อย่าลืมเก้ากับ หกตัวเดียวกันสองกับห้าตัวเดียวกันอาจจะเป็นเบิ้ลสองสองเบิ้ลห้าห้าก็ได้หรือสองห้าสองห้าหกหกห้าเก้าห้าเก้าหกสองสองหกเก้าสองสองเก้าก็ได้นะคะวันนี้น้อยมากนะคะขอให้ปังปริเย่ค่ะ